จาย่าขอบคุณนะลูก
ได้แล้วใจยาก
ขอบคุณที่ทำให้แม่มีวันนี้
นี่ก็รู้กันทั้งไลฟ์เลยนะความจริงที่เราแบบปิดบังเอาไว้
หนูก็เตือนพี่แล้วว่าอย่าอย่าอย่า
เห็นไหมเนี่ย
พี่ก็ บอกว่าก็หนูสวยเกินไปเอ้าหนูก็งงเลยนี่ มาเลยหัวเหม่งหนึ่งคนหน้าเหมือนพี่มากเลยดี
ใช่พิมพ์เดียวกันเลยเห็นไหม
เนี่ย วันนั้นคลอดมาปุ๊บพยาบาลทำคลอดบอกหน้าเหมือนคุณอ้ำเลยค่ะทีนี้บอกอย่าพูดอย่างนี้ค่ะ เสียหายพี่เขากำลังดังหนูแบบ
ต้องขอโทษแทนยูด้วยนะครับ
ใช่ขอโทษด้วย
ยูต้องมารู้ความจริงในวันนี้พี่ต้องขอโทษด้วยนะ
มัน ลูกครอบครัวมากอุ้ยอีกทีนึงค่ะ
อ่ะหนึ่งสองสาม นี
ทำดีมากลูกทำดีมาก
่ <laughs> อ่ะลูกคืนแม่บ้านก่อน
เอาคืนคืนแม่บ้าน
เมื่อกี้พอดีเขามองคุณแม่ทำงานนะก็บอกว่าโอ๊ยตายแล้ว เชิญครับ
อุ้ยพ่อหล่อมาก
โอเคอ้าวภูมิ
เนี่ย
สวัสดีค่ะเจนนี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ม
สวัสดีครับพ่อ
อ้าวภูมิ
สวัสดีครับพ่อ
ทำไมเราผอมขนาดนี้อ่ะ ทำงานดึกเหรอ
ยินดีใจงานเหรอครับ
ใช้งานดึก